สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นรูปนะครับผม รูปนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับชุตินทโรนะครับผมวัดโฆสิตาราม นะครับออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเองครับผม แต่ได้ข่าวว่าหมดจากวัดไปแล้วนะครับผม เป็นรูปนะครับ หลังโต๊ะหมู่นะครับ หลังโต๊ะหมู่บูชา นะครับ ออกจากวัดนะครับ นะครับก็จะมีปั๊ม นะครับปั๊มยันข้างหน้านะครับเห็นชัดเลยนะครับที่รูป แล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็น นะครับใส่เป็น นะครับเป็นยันทองแดงไว้ นะครับวัดโฆสิตาราม สองห้าหกห้า หลวงพ่อกวยท่านก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับปัจจุบันน่าจะไม่มีใครไม่รู้จักท่านนะครับท่านชื่อเสียงโด่งดังมาก นะครับวัตถุมงคลท่านก็ได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ นะครับ มีผู้ใช้มีประสบการณ์มากมายอย่าง ผมมีลูกค้านะครับที่มาร้านก็คือเคยหมดตัวนะครับแล้วก็ อธิษฐานกับหลวงพ่อนะครับสุดท้ายก็ไปซื้อหวยถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็จากนั้นก็เลย ทำตัวแบบ สมถะมาเลยนะครับขี่มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆมาเช่าวัตถุมงคลที่ที่ร้านแล้วก็บอกว่าถ้าถ้า มีโอกาสอย่าลืมนะให้เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเก็บไว้ หลายปีมาแล้วนะครับหลายปีก่อนที่ท่านจะดังทะลุฟ้าอย่างแบบปัจจุบันนะครับ รูปถ่ายต่างๆที่ท่านนะครับ ตามเอาไว้ท่านก็บอกว่าถึงแม้ท่านจะไม่ได้เสกเองแต่ท่านก็อธิษฐานไว้ว่าจะจับก๊อปปี้จะทำทำทำสำเนาสักกี่ครั้งก็จะศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นก็ ความศักดิ์สิทธิ์ก็คงต่อมาเรื่อยๆนะครับมีประสบการณ์เรื่อยๆนะครับถึงแม้ นะครับรูปใบนี้จะไม่ทันท่านหรือว่า นะครับรูปอื่นจะไม่ทันท่านแต่ว่าถ้าเป็นรูปถ่ายของท่านแล้วท่านอธิษฐานจิตเอาไว้ทั้งหมดนะครับผม ก็มีประสบการณ์มาเรื่อยๆนะครับแต่แผ่นนี้ต่อไปจะเล่นหากันเพราะว่า เป็นของที่ออกโดยวัดนะครับวัดโฆสิตารามนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ